ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมแบงค์นะครับจากเพจซีรีส์นักปั่นนะครับเนื่องด้วยวันนี้นะครับเป็นวันปีใหม่ไทยหรือว่าวันสงกรานต์นะครับทีมงานปั่นหาเขาของอำเภอคอนบุรีนะครับได้จัดทริปท่องเที่ยวนะครับเล่นน้ำตกที่วังเต่านะครับผมบรรยากาศจะเป็นยังไงสนุกแค่ไหนเดี๋ยวยังไงรับชมไปพร้อมกันเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็เดินทางเข้ามาถึงทางเข้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะต้องเก็บของเพื่อที่จะเดินทางเข้าไปด้านในนะครับของน้ำตกวังเต่าจะไปชมบรรยากาศว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามกันไปเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับทางเข้าน้ำตกวังเต่า บรรยากาศรอบๆแดดกำลังมาเลยครับผม มาเดี๋ยวเดินเข้าไปดูก่อน เดี๋ยวแวะขอพรกันนะครับ ตอนนี้เราได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ใกล้จะถึงแล้ว เดินกันไปต่อเรื่อยๆ
ตรงตรงทางขึ้นเมื่อกี้มันมีทางขึ้น
ชมบรรยากาศ ธรรมชาติ
เพราะว่าเราไปถึงนู่น
เส้นทาง
เพราะมัน
น้ำตกวังเต่า ได้ยินเสียงนะครับ ตอนนี้เราถึงป้ายแล้วครับ น้ำตกวังเต่าอุทยานแห่งชาติทับลาน
เออ
ไม่แกไม่มาไม่ได้นี่นี่นี่เห็นไหมแบงค์นี่แบงค์นี่
มีดอกด้วย
เอ่อ
เอามีนไปคนเดียวเป็นเป็นนางแบบลง
ดอกอะไรครับเนี่ย
ดอก
ไปทั้งนั้นมีนลงไปทั้งนั้น
กระเจียวดอกกระเจียวดิน อันนี้ดอกกระเจียวดิน
แทะแทะแทะลงไปเลย
กิ่งลง
ทางลงครับก็จะลำบากหน่อย <laughs> แต่ยังดีมีเชือก เฮ้ยลื่น
เย้ สวัสดีผีเสื้อ
ตอนนี้กำลังจะเดินขึ้น เขาน้ำตกวังเต่า
วังเต่าเออเขาวังเต่า
นู่น
แต่อันนู้นฝั่งตรงข้ามจะเป็น ทับลาน
ทับลาน
ทับลาน เราก็เป็นส่วนหนึ่งของทับลานเหมือนกัน
เหนือ เดินขึ้นมาเหนือบน เอ่อน้ำตก
ตอนนี้เราเดินขึ้นมาประมาณสองร้อยเมตรละ
สองร้อยเมตร
ความชันอยู่ที่หกสิบสอง ชันมาก ชันอะไรเนี่ยเนี่ย
ตอนตอนนั้นต้องหาไม้กระเทาลงเนาะ
น้ำก็เยอะครับ ใส่ขาขาสั้นมาอีก
นกเกียง ต้องหาไม้กระเทาลงเด้
ใส่ขาสั้นนะ
<laughs> ทั้งคู่เลยครับ
ทั้งคู่เลย
โอ้
เดี๋ยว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 
โอ้
จุดสูงสุดของน้ำตกวังเต่า
จุดชมวิว
เดี๋ยวนั่งไหมนั่งไหม โทฟ้า มาถึงแล้ว ผู้พิชิต ยอดเขาวังเต่า ครับวันนี้นะครับสวัสดีครับ เช้าวันหยุดนะครับเทศกาลสงกรานต์นะครับสามเสือ หำเหี่ยวปั่นหาเขานะครับพิชิต ยอดเขาน้ำตกวังเต่านะครับ ดูนะครับบรรยากาศข้างบนนะครับเห็นลำธารสายน้ำนะครับน้ำตกไหลมาสวยงามแก่งวังเต่าครับ
แกงวังเต่าแกงวังเต่า
เดี๋ยวอีกสักครู่จะพาไปอ่านะครับไปเล่นน้ำนะครับเย็นๆนะครับ สวยงามมากคอนบุรีบ้านเรานะครับวังเต่าเชิญมาสัมผัสนะครับพิชิตได้แล้ว
แลนด์มาร์คใหม่ครับแลนด์มาร์คใหม่แลนด์มาร์คใหม่
ดูแอดยังครับผม เพื่อนมาแล้ว
มอมเลย
ที่เลี้ยงผานะครับ เราก็ต้องชื่อผา ตรงวังเต่านี่ก็ ผาเลี้ยงผาก็แล้วกันนะครับนะครับดูขี้เลี้ยงผาเยอะแยะเลยครับ น่าจะหลายตัวอยู่ อย่างอุดมสมบูรณ์ครับคอนบุรีบ้านเรา แกมาเลี้ยงนี่แกแกมานอนเลี้ยงบนนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดึงข้าวเอาเอานอนเร็วเร็วเร็วมาหมดกันเลย เอายอมมายืนบนนี่ เสือหามเหี่ยว เชื่อไม่เดินไม่เดิน
กลับแล้วครับผม
ฮะ
หลังจากที่น้าหลอกมาเชือด
เชือดเชือดเชือดครั้งใหญ่
ผาเขาเรียกอะไรนะ
อ่าผา
ผาเลี้ยงผา
ผาเนี่ย
แต่ตอนเนี้ย
น้ำตกวังเต่า
แผลเลียงเต็มขาเลยครับ <laughs> โอ้
โอ้แล้วแล้วตอนลงไปน้ำตกจะลงไปยังไงเนี่ย
ผมไม่รู้เหมือนกัน
ไหนดิ
เขาหลอกผมมา
โอ้เสบียง
เขาหลอกผมมา
ได้ได้ได้
ที่ดินได้ครับที่ดินได้ครับ
ได้
บอกว่าใกล้ถึงแล้วใช่ไหมคะ
นิดเดียวครับ
นิดเดียวครับนิดเดียว
เมื่อกี้ก็ได้ยิน
สู้ๆครับไหนๆก็โดนหลอกมาแล้ว
นี่ก็บรรยากาศขากลับ เดิน
กระเพกกระเพกกันหมดแล้วครับ
ไม่เหมือนตอนไปนะ
ตั้งตามอะไรที่เห็นเลย
เอ่อครั้งหน้านะ ผมจะพาไปที่ไหนครับผม
ฮะครั้งหน้าเหรอ
ครับผม
ทริปหน้าอ่าคอกช้างครับ
คอกช้าง
พรุ่งนี้สิพรุ่งนี้
พรุ่งนี้อ่ะ
ทริปหน้าพรุ่งนี้สิครับ
กฎระเบียบการแต่งตัวเข้าป่าก็
ใส่เกงขาสั้นนะครับ
ขาสั้น
เกงขาสั้น
เพื่อที่จะสะดวกในการป่ายปีน
ลุยป่าครับน้
ลุยป่าหนาม
ำน้ำลงน้ำอยู่
รองเท้ารองเท้าลูกต้องใส่รองเท้าด้วยนู่นนู่นรองเท้า
สีแดง
นี่ต้องใส่รองเท้า
แอดด้า
แฟชั่นไม่ได้นะครับ
นี่คือชุดนี่คือชุดเดินป่าของเรานะครับ
ทำไมมีแต่สีส้มเหรอ ไม่มีสีอื่นเลย
โอ้ยกินน้ำกัน
อ่ะเกือบถึงแล้วหนูไป
หนุ่มน้อย
เมียข่อยกลับเลยบุญ
ลองลองครับเลย
ถ้าชวนมานี่เลยถ้าชวนไป หันหน้าไปทางกระโทกโชคชัยเขาบิ๊กซีเดอะมอลล์ว้าอย่างไหว
แต่งตัวรอเลย
เออ ขอบคุณค่ะ
ผม ผมอัดวิดีโออยู่นั่นน่ะ
เอาเหรอ ตายแล้วกู ไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้มือเขาก็บุตรสุดที่รัก จะชดเชยให้ ครับ
เข้าใจ เก็บกด พี่แกเก็บกดมากเลย
โอ้ยมันก็รู้ดีไปเถอะ นี่ มีรายการแม่ไอ้ไอ้เกียงแต่ก่อนเนาะ อะไร สามสามเกลอมีเธอต้องมีเหล่าวะท่าน
นี่ มาไงวะเนี่ย
ช่วงหลังตามมดได้แบงที่มดเลย เออที่เห็นไปน่ะแม่กูจะปั่นไม่ไหวกูก็ไป
โอ้ย
อันนี้หาจริง ไม่ ไม่ตาม
มากับทริปนี้ครับไม่มีเหนื่อย
ไม่มีเหนื่อย เหนื่อย
หนูเดินเลย
เดินเร็วเดินเดิน
เดินไม่ถึงสักทีเลย
เหนื่อยหัวเราะนี่แหละ
แต่ตาก็พอจะไม่ไหวแล้วนี่ตากลับคืนแล้วนี่
เขาก็บุตรสุดที่รัก
เดี๋ยวไว้ครับ เกียงเกียงเกียงขาวสาวโคราชถึงแล้วก็มาส่งตูดแบบ เฮ้ยยัน นี่ระเบิดเขา แต่ถ้าว่าระเบิดเขาเนี่ยคนโคราชเนี่ยโชคใจถูกใจนะเนาะ เออคนอื่นไม่รู้เรื่องนี้ เราก็บทสุดที่รักระเบิดเขา นี่อากาศเย็นสบายไม่ร้อนเลยฉันนี่แหละตาร้อน
ตอนตอนนั้นไม่ไม่ตาม
ผีเสื้อยังมีอยู่เลย
ใช่ใช่
แต่ตอนหลังมันจะตามตลอดเลย
เอาเขามีบางทีเห็นแชทเห็นอะไรเนี่ย
เออเขาส่ง
เขาส่งแชทวันนี้ไปไหนอะไรยังไง ก็ตาย ไม่ก็ไม่มีอะไรดอกแต่เขาก็ถามกันในกลุ่มปั่นเนาะแบงเนาะแต่แบบผู้หญิงยังว่าเลย
นี่ก็เป็นบรรยากาศเดินขากลับ
เดินไปเดินมาหนึ่งสามกิโลเอง
เดินขึ้นเขาด้วยนะ
ใช่ครับขึ้นเขาแค่สองร้อยเมตรเองนะ ขึ้นไปเนี่ยเออสองร้อยเมตร
ไอ้กระถางแม่งดีๆเท่าไหร่กว่าหลัง ทุกอย่าง
แบบนี้แล้ว
เนาะถ้าไปชวนไปฟ้องไปตีมันนี่เนาะเราเห็นไปด้วย ทำทางรถแบงเนาะ เพราะว่าเอ็งเอ็งเอ็งลองเดินไปอีกก่อนจะเป็นอะไร
ทางไหนครับ
นี่นี่ตรงนี้เนี่ยขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ใหญ่นี่
ใช่ใช่เนี่ยนี่นี่ mark mark ไว้คือหินก้อนนี้ทางขึ้นของเรา
แต่ลงอ่ะลงไม่ตรง
เครื่องแบบต้องใหม่แล้วผม รองเท้าใหม่กางเกงเสื้อผ้าใหม่หมด
เออ
ขาลงฝ่าดงหนามมาโอ้โห
แม่เอาสาใส่ เสื้อไล่สุขสัมพันธ์เข้ามาโฆษณาให้แล้ว บนถนนนมีใครขึ้นไม่ได้เนาะ
นี่เลยครับ ต้นอย่างนี้เลย เต็มเลย
เสื้อให้ใหม่บางทีเนาะ
หนาม
ผมว่ารอยที่รอยที่รอยไปเนี่ยไม่ใช่รอยคน
เกี่ยวเต็มเลยครับ ตอนเดินขึ้นไปข้างบน ไปดูวิว
เรื่องมันก็ต้องแผลบแผลบเนี่ยเนาะแล้วก็ลื่นด้วย
ไม้กลุ่มหนึ่งแล้ว
ที่ดูแล้วกันถ้าคนสวยร่มเลยร่มจะครบขนาดไหน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยทำไมมีแต่คนสวยๆ
โอ้ฉันจะได้ออกกล้องด้วย
เฮ้ยแน่นอนเลยน้อง
ย่างตามต้นมาอีกแล้ว
มาแต่ไสครับเนี่ย
มาตาไอ้น้องพี่ครับ
เออแค่ไปแถวกันนี่แหละ
ถ้าคนงามร่มประคบจะขนาดไหน
แต่วันนี้ผมหลายช็อตมากเลยที่สไลด์ลงเนี่ย
ได้ลงเนี่ย
แล้วแล้วปั่นได้ดี
เนาะครับ
มาเบิ้งระบบมันภาษามันจากต่างประเทศ ครับคืนนะครับไม่ไหวผม
เมื่อยล้าเลยสวัสดีครับ ครับ
ใกล้ถึงยังเมื่อยหรอแม่ยัง
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เขาเดียวก็ถึงดิ
ครับ
เห็นน้ำแล้วหายเหนื่อย
ไปไปไปเล่นน้ำเย็นเย็นเลย
เออหอบ
ต้องเล่นน้ำไปครับไปถึงหน่อย
น้ำมันน้อยตอนนี้
ได้ได้นอนแช่พอดีเลย
มาชุดมาเล่นน้ำไหมนี่
บอกบ่เล่นน้ำ
เอามา
ตอนนี้คนก็ไหลมา
เข้ามาแล้วครับแกเริ่มมาแล้ว
แต่เริ่มมาแล้ว
อะไรนี่ตรงนี้อะไรนี่คืออะไร
เครือพันซ้าย เขาเรียกต้นอะไรเนี่ยน้ำหนามเนี่ย ผมจะจำจนวัน
จำจำจนวันนั่นเลย
อยากรู้ชื่อ
มันเออมันเลย
อยากรู้
เนี่ยเนาะมันเป็นต้นอะไรนี่
นา
ต้นอยู่บนป่าไผ่นะพี่เหยียบเต็มตีนเลยนะแด้งอ่ะ
นาลาดผมก็บอกตามมาเถอะตามมาเถอะ
โอ้ยน่าพูดเลยเหรอโอ้โห
ผมในขนาดนี้พี่เอี้ยงจะขนาดไหน
ไม่ไม่เลือดสาดเลยก็มือเลย โอ้ เมาเลยเหลือนิดเหลือหน่อยนิดนึง
ปีนี้เข้าสามเลย
โอ้ย
ผมเนี่ยเห็นหน้ามันผมกลัวหน้าไม่พอผมก็เลยไปเอากระตังก็ที่ธนาคาร ผมซื้อหน้ามาแพ็คนึงไอ้แพ็คขวดน้อยมันเลย แต่มาเที่ยวแล้วขาดหน้ามันจะมีคนลุก ถือหน้าโอ้
เหลือถ้าเรายังไม่ได้จ่าย
โอ้ย
ว่าเขาไม่มีตังค์ทอนให้ไหมครับ สามร้อยเก้าสิบบาทผมมีแบน
ปกติผมเคยซื้อสี่ร้อยนะผมว่าสี่ร้อยเป็นแพงกว่าผมนึกในใจ
ตอนนี้ก็ ห้าโมงกับเที่ยงละ
ใกล้ถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้วครับ
หากลับแล้วครับ
ตอนตอนเขาบอกว่าตอนเขามาส่งข้าเขาเป็นเป็นครูใช่ไหม
ครู
ใช่ไหม
เป็นครู
ครูจากไหน แต่ที่เราเดินมายังไม่เห็นมีครู
ยัง เกือบละเกือบถึงละ
ของผมน่าจะถึง ของพี่เนี่ยอีกไกล
นั่นเหรอ ถอดใจ สั่นลงตุ้มตุ้มเลยเดี๋ยว เอาไปไหนแล้ว
ประทับใจสุดๆเลยวันนี้ สมอยาก
โอ้ยถึงแล้ว
สมอยากถึง
เรือยังไม่มาหรอก
แม่งนี่โชคดีมากเลยนะแม่งแม่งมาแม่งมาครั้งแรกเราแม่งได้ขึ้น
ครับพี่
เออมีใครก็พวกขมาก็มีใครก็ได้ขึ้นทุกคน
ขึ้นเขาอะ นี่มาหลายรอบเลยนะเว้ยเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นเขาเลยเนี่ย
ผมประทับใจหลายอย่างครับวันนี้
เนี่ยเองยังไม่เดินไม่ถึงไม่ถึงต้นจันผาร้อยปีนะไอ้ต้นใหญ่นะ
ผม ผมบอก วันหยุด วันหยุดสงกรานต์จัดทริปยาวๆจัดจัดทริปทีลูกพี่ไงผมก็นึกว่าพี่หลาจะพาปั่นจักรยานยาว
เดี๋ยวเรือทำโป่งนะ
อืม
ๆแม่มานี่เร็ว
โป่งเทียม
นี่ก็ยาว
มาแล้วเรือมาแล้วเขารอเราแล้ว
นี่
เขาบอกว่ามาทีหลังว่ายน้ำกลับ
ดูเจ็ดเรือยศเดี๋ยวนะ
โอ้ยนั่งดูนั่งรออยู่ในเรือแล้วน่ะ
เดี๋ยว
แล้ว
ไหน
นู่น
โอ้ร้อน
นู่นของเรือ
อ๋อเขามาเป็นแพกันเลย ถึงแล้วครับ ขออนุญาตทิ้งขวดน้ำ อ๋อใจเย็นนะ โอ้ย
เอาแล้วกลุ่มที่พามากลุ่มไหนนะครับที่ได้ไปเมื่อกี้นี่
ทิ้งขยะก่อนกินแล้วต้องทิ้งให้ถูกที่
เนี่ย
นะครับ ขอลาภาพนิดนึง
ถังใหญ่ๆดำๆไปเลย สุดแรง ถังน้ำแข็งใหญ่เลย เอ้ยเคยเลี้ยบ่
เนี่ย
กลับมาประเทศทิ้งมาดอก นัด
ขึ้นไปบนนู่น เดี๋ยวเห็นตรงนี้เดี๋ยวเห็นตรงนี้ทันเจ้าเลยนี่
เป็นไงเห็นรอยขี่เลี้ยงผาไหม
เห็นเลยเว้ย
เยอะแยะเนาะ
เป็นกองเลย
เห็นรอยช่างไหม
เห็นไหมว่าท้องอะไรขี่เลี้ยงผาเลย
โอ้ถึงแล้ว
ถ้าโดนมาเนี่ยสวยมากเลย นี่เลยไม่โดน